นี่ก็จะเป็นทางลงชั้นบาดาล เราจะไปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่รอย่าแล้วนะคะ ไปกันเลย เราจะไปชั้นบาดาลแล้วนะคะ ไปหาพญานาคกันค่ะทุกคน ไปเลย บ่เข้าใจกันเวลาอัดคลิปยาวเป็นหยังคือมักเว้าไทย ทั้งๆ ที่เบ้าหน้าก็เป็นคนลาวอยู่แล้ว บ่เข้าใจเจ้าของ ไปเลยค่ะทุกคน ไปชมบาดาล นี่คือเมืองบาดาลนะคะทุกคน ทุกคน เมืองบาดาลค่ะ สวยงามมาก สวยงามมาก โอ้ เมืองบาดาลสวยงามมาก นี่ก็จะเป็นบายศรีของหลวงปู่พญานาคนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปจำลองนะคะ ก็จะเป็นบายศรี